สวัสดีครับมื้อนี้พามา ต้มไก่ ต้มไก่ขมิ้น เครื่องเคียงเฮามีส่ำนี้ล่ะนี่ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดสุดยอดเครื่องต้มยำ พากันได้หยังกินข้าวก่อนเฮ็ดงานเนาะ มื้อนี้ก็วันทำงาน ซอยครับบัดนี้ ไอ้ในหม้อนี่ก็ใส่ไอ้ มะขามเปียกกับเกลือไปแล้วล่ะ บ่เห็นนี่ น้องข่า มีดน้อยโพด คือเขาเบิ่งกัน ฝากไลค์ฝากแชร์แหน่เด้อครับอู้น้ำลายฟู หิวข้าวเนาะ โอ้ข่าแก่ แก่แล้วจั่งหอม สำหรับไอ้พวกต้มยำ ใส่ข่าแก่แล้วพี่น้องดีแล้วเด็ดเพราะว่าเราต้องต้ม พวกข่าอ่อนนี่เราต้องเหมาะสำหรับการใส่ผัดใส่อิหยัง เฮ็ดปลาแดกบอง ข่าอ่อนสิ อีหลีตั่วล่ะ สำหรับไอ้ การต้มการหยังเราต้องใส่ข่าแก่ เพราะว่าเราต้มโดนข่าอ่อนก็ มันบ่ฉุนว่าซั่นไป เนาะ ตะไคร้ ของปลูกเองเบิดอะพี่น้อง บ่มีได้ซื้อเขาดอกพวกนี้ อยู่กับดินกินกับทรายนี่แหละครับ มื้อนี้มีแดดด้วยครับพี่น้อง ว่านฝนตก พอทิมไป พี่น้องน้ำสิเดือดน้ำเดือดละ เห็นบ่ โอ้จังดีอยู่เว้ย พี่น้อง ใส่ลงไปเลยบัดนี้ ข่า ตะไคร้ผสมกันไว้เลย ใบมะกรูด ฉีกเอา สุดยอดเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่แหละครับพี่น้อง นอกนั้นเฮามีแต่มาเสริมเติมแต่งเอาเองนั่นล่ะ ดัดแปลงเป็นผัดนั่นผัดนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เสริมเติม อันนี้ก็เสริมคือกันนั่นล่ะ สดๆเลย ขี้มิ้น หั่นอยู่บ่ หั่นจักหน่อยก่อน เดี๋ยวมันสิบ่เหลืองงาม ทุบก็คือสิเหลืองแฮงโพด ขี้มิ้นไอ้ แกงนี่พี่น้องนี่ ขี้มิ้นที่เขาใส่เครื่องแกงโดยเฉพาะ นี่แหละคือขี้มิ้นแกงของแท้ เพราะมันไอ้ขี้มิ้นชันเด้ขี้มิ้นชันมันขี้มิ้นไอ้ เป็นสมุนไพรตัวเพิ่นนั่นอันนี้ก็เป็นสมุนไพรกันนะแต่ สำหรับไอ้ เอาไปเฮ็ดพริกแกงโดยเฉพาะ นี่แหละขี้มิ้นแกงของแท้ ขี้มิ้นชันอีกอันหนึ่งเด้ออันนี้น้ำเดือดพี่น้องใส่ลงไป ใส่ปุ๊บเหลืองปั๊บเลยแหละออกไปไก่โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ตื่มกันได้มึงอ่ะ คือบ่เห็นมันเหลื่อม เห็นน้องเห็นบ่ เห็นชัดๆ ใส่ละซ้อน ก็ซ้อนก่อนซ้อนบ่มี นี่ครับตัวเอกเขา ต้ม ไก่ต้มขมิ้น พี่น้องเหลืองทันทีเลยพี่น้อง ขมิ้นมันนี่มีหลายพันธุ์คือกัน ขมิ้นชันขมิ้นอิหยังหลายๆอย่าง ขมิ้นขาวก็มีแต่ผมเอามาปลูกผมบ่ได้ปลูกอยู่ฝนลงล่ะ นี่พี่น้องไก่ ใส่ไก่ลงไปเลยพี่น้อง ตอนนี้ใหญ่เด้บ่แม่นตอนน้อยเด้ ต้มไอ้ไก่ต้มขมิ้นต้องแล้วแต่ผู้มักหรอกว่าแต่ผมมักตอนใหญ่ ว่ามันอันนี้ดีทั้งสีเลย น่องมัน น่อง พี่น้อง ไปเลยไก่ไปเลยอย่ามายุ่งเด้อ พี่น้องโอ้น้ำเห็นหน่อยโพดละมั้ง เอาพี่น้อง นั่น นี่ไก่ต้มขมิ้นได้มาเนาะออกไป เมืองเดี๋ยวจะกิน นี่พี่น้อง ฝาหม้อปิดไปก่อนจักหน่อย เนาะคนละฝา ฝาหม้อไปใส่ปะ ฝาหม้อก่อน นาน ปิดไปก่อนเด้อ ได้ไหมพี่น้อง ดืดๆๆโอ้ ฟองน้อยหนึ่ง ฟองก่อน มันไม่สวยงาม ออกมาหน่อยหน่อยนะเห็นไหมพี่น้องโอ้ย คือบ่เห็น ไอ้มันโน้มได้นะมาไอ้ขากล่องตัวนี้ดีได้เห็นได้ เบิ่งชัดเลยพี่น้องด้วยกันตัวนั้นมันโน้มลงบ่ได้ นานเดือดออกแล้วพี่น้องเห็นบ่ สุดยอดเครื่องต้มยำก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเลยพี่น้อง ผมว่าสิเก็บใบมะขามมาใส่ผมมีมะขามเปียกขามมาเขียบขามเปียกมันสิแซ่บกว่า สำหรับต้มไอ้แบบนี้ ครับอีกอันนึงนะพี่น้องที่มาแนะนำเมนูเด้อ ไอ้ต้ม ไอ้ ขาหมู โอ้ยบ่แม่น ก็ต้มขาหมูล่ะ ขาหมูต้มกะปิโอ้คักอีหลีเด้อพี่น้อง ใส่คือกันนี่ล่ะ แต่บ่ใส่ไอ้อันนี้เครื่องต้มยำคือกันนี่ล่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ ใส่กะปิแทนเกลือนะ ใส่ใบอันนี้มะขามคือกันนี่ล่ะ แล้วแต่ไผมีสมมีหยังดอกว่า ดัดแปลงเฮ็ดเอากับเขามัน บ่ตายตัวสูตรบ่ตายตัว แต่สำหรับการต้มยำต้มอิหยังอ่ะ ที่ต้มกะปิต้มขมิ้นต้มอิหยังก็ช่าง สำหรับต้มนะ มันก็ต้องมีเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดน่ะคือเป็นตัวเอก เมนูกับข้าว แล้วก็ไปประยุกต์เป็นไอ้อันนี้พร้อมเด้ เป็นพริกแกงเป็นหยังบ่แม่นว่า อันนี้สุดยอดเครื่องต้มยำไทยเห็นบ่สุดยอดเครื่องเทศไทย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอีกแล้ว โอ้ เปรี้ยวนิดๆเลยพี่น้องบ้าเว้ยเด็ดอีหลี บ่ได้ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกก็นี่ตามหลักต้มยำต้มหยังเขาให้ใส่เกลือนั่นล่ะ เกลือจังว่าบ่ค่อย ใส่น้ำปลาหลายนี่ นัวไปก็พอปานนั้นน่ะนัวบ่แซ่บเด้ใส่น้ำปลา นัวเกลือนัวแซ่บนัวปลาแดกนัวแซ่บ แต่อย่าให้กายนะกายแก่ยากคือกันได้นัวเกลือนี่ นะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องตอน ใหญ่ๆเลย น่องมันนะ คักๆเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่น นี่นะครับสูตรใดอันนี้ ใครอยากได้สูตรก็ เบิ่งเอาเด้อมี ไอ้วัตถุดิบอีหยังแหน่หลักๆก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำ เครื่องเทศไทยเฮาล่ะพี่น้อง หมู่นี่พวกขมิ้นพวกนี้เสริมมาดอกมาดัดแปลงเฮ็ด คือกันกับไอ้เขาสิมาแนะนำที่ว่าไอ้ ขาหมูต้มกะปินั่นล่ะ ก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอีหยังนี่ล่ะ แค่ใส่กะปิลงไปเครื่องอันคือกันใส่เบิดใส่มะขามปรุงขามเปียกบ่มีมะขามเปียกก็ใส่บักนาว แค่นั้นล่ะก็ประเภทพวกต้มนะพี่น้อง พวกต้มยำต้มแซ่บต้มอีหยังอ่ะ เครื่องปรุงหลักๆไอ้อันนี้หลักๆข่าตะไคร้ใบมะกรูดนั่นล่ะ แต่เขาต้มแล้วต้มแซ่บเขาต้มแล้วเขายังมาไอ้ ปรุงทีหลังเขาเลยบ่ตักไอ้มันก็มีแหน่ข่า ตะไคร้อีหยังซั่นนะใบมะกรูด มาปรุงทีหลัง ต้มแซ่บเขาบ่ได้อันนี้คันต้มยำเขาสิเอาบักพริกใส่แม่นบ่ ต้มแซ่บเอาบักพริกผงโรยทีหลังอะนะมาปรุงทีหลังหอมผักชีหวานลงมา ได้พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอด ต้มไอ้ ไก่ต้ม ขมิ้นแซ่บๆนำกัน คลิปนี้บ่กินนะครับจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับฝากไลค์ฝากแชร์ในเด้อ